สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการต่อ เครื่องปริ้นนะคะ เครื่องปริ้นตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องปริ้นใบปะหน้าหรือเครื่องปริ้น label นะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Xprinter ถ้า เป็นชื่อรุ่นจะเป็น XP-420B นะคะ อุปกรณ์ที่มีไปให้นะคะ ในชุดของมันนะคะ ก็จะมี ตัวนี้นะคะ อยู่ 3 ชิ้น ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นอะแดปเตอร์ นะคะ แล้วก็สายต่อ เพื่อเสียบปลั๊กนะคะ ไฟบ้าน เราก็จะต่อ สาย นะคะ เข้าไปให้มันเป็นชุดแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาสายนี้เข้าไปต่อด้านหลังของเครื่องนะคะ ก็จะมีช่องเนาะ ก็ให้ตรงนี้หัวเป็นแบบนี้เราก็จะเสียบอย่างนี้เข้าไปนะคะ เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปสายอันที่2ก็คือสายสีขาวตัวนี้นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นหัว USB อันนี้เราจะไปต่อเข้ากับพอร์ต USB ที่เครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เพื่อเชื่อมเครื่องปริ้นตัวนี้กับคอมพิวเตอร์ ส่วนหัวนี้เราก็จะต่อด้านหลังนี้นะคะ เขาก็จะมีช่องให้เสียบเนาะ ด้านหลังนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะคะ หลังจากนั้นเราก็เสียบไฟ ให้เรียบร้อย วิธีการที่เราจะ ใส่กระดาษเข้าไปนะคะ เราจะเอามือนะคะ นิ้วชี้นะคะสองด้านกด นะคะ กดเข้าหาตัวนะคะ แล้วก็เปิดฝาขึ้นมา เครื่องปริ้นตัวนี้จะไม่มีหมึกนะคะ จะใช้ หลอดภาพนะคะ กับสติกเกอร์ความร้อน ซึ่งหลอดภาพจะอยู่ด้านบนนี้นะคะ พยายามรักษาความสะอาดให้ดี ไม่เช่นนั้นนะคะ ตัวหนังสือก็จะไม่ออกมานะคะ วิธีการใส่นะคะ เราจะมีอุปกรณ์ไปให้ก็คือตัวนี้ นะคะ3 ชิ้นนี้ เราจะใส่แบบนี้นะคะ สองด้าน นะคะ แล้วก็เอาวางนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาจัดระเบียบของสติกเกอร์ สติกเกอร์ของเราจะใส่แบบคว่ำลงไป เพราะว่า ตัวสติกเกอร์จะอยู่ด้านบน เพื่อไปทำ กับหลอดภาพนะคะ ให้เป็นตัวหนังสือขึ้นมานะคะ เราจะใส่คว่ำเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาแกนตัวนี้ออกมาค่ะ แล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะ แกนตัวนี้จะเป็นตัวประคองนะคะ ประคองสติกเกอร์ไม่ให้แกว่งนะคะ เวลาลงไปข้างล่าง เราก็จะใส่แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะวางลงไปตรงแท่นเมื่อกี้เลยค่ะ เหมือนที่เราวางเมื่อกี้เลย หลังจากนั้นเราจะเอากระดาษนะคะ สติกเกอร์นะคะ สอดเข้าไปข้างใต้นี้ ตัวนี้เราก็เอาหนีบนะคะ หนีบให้พอดีเนาะประคองซ้ายขวาให้เท่ากัน หลังจากนั้นเราก็จะดึงสติกเกอร์นะคะ ให้มาพอดีกับ ด้านหน้าเครื่องพอดีเลยนะคะ ตัวนี้ให้พอดีหน้าเครื่อง ให้ balance ซ้ายขวาสังเกตดูตรงลูกกลิ้งสีดำๆนี้นะคะ ถ้าหากเราเอาชิดด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ก็จะทำให้ตัวหนังสืออีกด้านหนึ่งอาจจะขาดได้ ทีนี้เราก็มาปรับตัวนี้นะคะ ให้พอดีกับกระดาษ เป็นการพยุงไม่ให้มันขยับซ้ายขวาได้ หลังจากนั้นเราก็จะปิดลง นะคะ ไฟก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าถือว่าใช้งานได้แล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นทาง เจ้าหน้าที่จากทางเราก็จะ ลง driver ให้นะคะ ก็จะสามารถสั่งปริ้นได้ค่ะ